สวัสดีครับ กลับมาพบกับ HOTD Thai กันอีกแล้วนะครับสำหรับตอนนี้ว่าด้วยเรื่องของมังกร ที่บอกว่าถึงแม้คุณจะไม่ใช่ Targaryen แล้วก็ไม่ใช่ Dragon Lord แต่ว่าคุณเนี่ยสามารถขี่มังกรได้หรือว่าเป็น Dragon Rider ได้ เราต้องยอมรับก่อนนะครับว่าลุงจอร์จแกเนี่ยเป็นนักเขียนที่ฉลาดมากๆในการประพันธ์วรรณกรรมเรื่องนี้ เนื่องจาก การเอ่อเขียนนิยายเล่มนี้เนี่ยแกเอาตัวเองเนี่ยเป็นผู้เหมือนกับว่าเป็นผู้รวบรวมบันทึก เหตุการณ์คำบอกเล่า แล้วก็หลักฐานอื่นๆ ซึ่งมาจากตัวละคร ในหนังสือของแกนั่นเอง อย่างเช่นจะมีบันทึกของ Grand Maester หรือว่า Maester เขียนเอาไว้อย่างนั้นอย่างนี้ แต่ก็ปรากฏว่า ในเรื่องเดียวกันก็จะมีนักบวชบางท่านเขียนเอาไว้อีกแบบหนึ่งหรือคล้ายๆกัน นอกจากนี้นะครับก็ยังมีคำให้การ ของคนอื่นๆ และที่เป็นหลักใน ในเรื่องของ House of the Dragon เนี่ยที่เอามาจากหนังสือเรื่องเอ่อ Fire and Blood ก็คือตัวตลกดอกเห็ด ก็จะให้การอีกแบบหนึ่ง ดังนั้นเนี่ยมันเหมือนกับว่า เป็นทางเลือกในหลายๆเรื่องราวที่หลายคนเนี่ยจะตีความไปได้ตามข้อมูลที่แกได้ให้เอาไว้ แต่เรื่องหลักๆเนี่ยแกก็จะทิ้งท้ายเอาไว้ให้ผู้อ่านสรุปเอาเองนะครับว่าเออจริงๆแล้วเนี่ยมันน่าจะเป็นอย่างนั้นนะหรือว่ามันน่าจะเป็นอย่างนี้นะ หรืออาจจะไม่มีบทสรุปเลยก็ได้ เพื่อที่จะให้นักอ่านเนี่ยได้ใช้จินตนาการของตัวเอง เลือกเอาว่าเออที่แท้จริงแล้วเนี่ยเหตุการณ์มันควรจะเป็นอย่างไรตามข้อมูลที่แกได้ให้มาโดยการ เลือกเอาข้อมูลนั้นน่ะไปใส่ในตัวละครหลายๆตัว ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็เพื่อความพอใจของนักอ่านแต่ละคนนะครับใครอยากจะสบายใจอย่างไหนเชื่อแบบไหนก็เอาแบบนั้นเลย แล้วเรื่องสำคัญที่สุดเรื่องหนึ่งเนี่ยก็คือเรื่องของลูกนอกสมรส และภาษาอังกฤษที่ใช้ค่อนข้างแรงนะครับคือเขาใช้คำว่า a bastard โดยที่ ลูกนอกสมรสเนี่ยได้เกิดขึ้นมากมายในเรื่องนี้นะครับ ก็ไม่เว้นแม้แต่เอกอนผู้พิชิตเลยเอกอนที่หนึ่งเนี่ยซึ่งเอกอนเนี่ยมีลูกสองคนเป็นผู้ชายทั้งคู่ เกิดกับพี่สาวคือวิสเนียแล้วก็น้องสาวอย่างละคนโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าเมกอร์คือลูกของ เอกอนแน่ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าราชินีวิสเนียผู้เป็นพี่สาวแล้วก็เป็นเป็นภรรยาของเอกอนด้วยเนี่ย รักเอกอนมากแล้วก็เธอก็เป็นนักรบที่เก่งมากด้วยนะครับ ดีไม่ดีฝีมืออาจจะสูสีกับเอกอนเลยด้วยซ้ำ ส่วนเอนิสลูกชายคนอีกคนหนึ่งนะครับ แต่ว่าเป็นลูกที่เกิดขึ้นมาก่อน เป็นลูกชายที่อายุมากกว่าแต่เกิดกับเอกอนแล้วก็น้องสาวก็คือราชินีเรนิสนะครับเอ่อคนนี้เนี่ยผมเชื่อ ห้าสิบ ห้าสิบ ว่าเป็นลูกของเอกอนเพราะว่าในหนังสือเนี่ยลุงจอร์จแกบรรยายเอาไว้ว่า ราชินีเรนิสเนี่ยชอบให้นักขับลำนำ มาร้องเพลงให้ฟังถึงบนเตียงนอนบ่อยๆตอนที่เอกอนไม่อยู่นะครับ แล้วที่สำคัญเนี่ยพอเอนิสเกิดมาเนี่ย เขาไม่ได้มีบุคลิกลักษณะเป็นนักรบที่แข็งแกร่งเหมือนเอกอนเลย คือออกไปในทาง ตัวเล็กอ่อนแอนนะครับ ฝีมือการรบพุ่งก็ไม่ค่อยมี ซึ่งต่างกับเมกอร์มากๆ เมกอร์นี่ได้มาเต็มเลยครับ มาจากทั้งสองฝั่ง ทั้งของเอกอนแล้วก็ทั้งฝั่งของวิเซเนียด้วย แกก็เลยเก่งเกินไป โหดเกินไปครับ ทีนี้กลับมาถึงเรื่องของผู้ขี่มังกรหรือว่า Dragon Rider กัน ต้องขอขอบคุณก่อนนะครับ ที่มีคอมเมนต์ หลายคอมเมนต์ที่ ให้ข้อมูลมานะครับ กับทั้งผมเองแล้วก็คนอื่นๆด้วย คือมังกรในเรื่องนี้มันอยู่ในจักรวาลของลุงจอร์จอย่างที่ว่านะครับใน A Song of Ice and Fire ซึ่ง ในเรื่องนี้เขาบรรยายไว้ว่ามังกรมันเป็นสัตว์ที่ฉลาด แล้วก็มีอายุยืนยาวนานมากกว่ามนุษย์ แล้วก็โตได้เรื่อยๆ จนกว่ามันจะตายนะครับ มังกรในนี้เนี่ยสามารถที่จะฝึกฝนเพื่อที่จะใช้เป็นพาหนะไปไหนมาไหนก็ได้ หรือว่าจะต่อสู้อะไรก็ได้ มันสามารถเรียนรู้คำสั่งเสียง ซึ่งมันเป็นภาษาโบราณนะครับ อย่างที่เราทราบกันดี คือมังกรเนี่ย ไม่ใช่แค่ว่าเราไปเลือกแล้วก็ขี่มันเหมือนไปเลือกม้าขี่นะครับ มันก็จะเลือกคนขี่ด้วยเช่นกัน ซึ่งถ้าเกิดว่ามันไม่ถูกใจคนขี่แล้วเนี่ย มันจะไม่ยอมให้ขี่ ใน ซีซั่น หนึ่งของ House of the Dragon เนี่ยอาจจะยังไม่เจอนะครับ มังกรหลายๆตัวมากนัก แต่ในตอนหลังเนี่ย จะมีการหาผู้ขี่มังกร แล้วเราก็จะทราบมากขึ้นนะครับ ว่ามันทำยังไงถ้าเกิดว่ามันไม่ยอมให้ขี่ ถึงแม้ว่า บางคนมันจะให้ขึ้นหลังขี่นะครับ แต่ก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะสามารถบังคับมันให้ทำอะไรก็ได้ บางทีมันก็อาจจะบินไปตามอำเภอใจเลยนะครับ ดังนั้นเราจะต้องฝึกฝนมันแล้วก็ให้มันคุ้นชินกับคนขี่ด้วย ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย ก่อนเหตุการณ์นี้มันจะมีเรื่องของ เจ้าหญิงเอเรีย น่าจะเป็นคนที่ได้ขี่เจ้าบาบาเรียน คนท้ายๆละก่อนที่จะเป็นคนสุดท้ายคือพระราชาวิเซริสในซีซั่นนี้นะครับ คือเจ้าหญิงเอเรียเนี่ยแอบหนีโดยการไปขี่บาบาเรียน แล้วมันก็พาเจ้าหญิงน้อยเนี่ย ไปยังอาณาจักรวาเลเรียโบราณ ซึ่งเขาสันนิษฐานกันว่าอย่างนั้นวาเลเรียโบราณเนี่ยมันพังพินาศไปละ ซึ่งอันตรายมากๆ ตอนนั้นเนี่ยใครก็ตามหาเจ้าหญิงไม่พบนะครับ คือหายไปเป็นปีเลย สุดท้ายเนี่ยบาบาเรียนก็พาเจ้าหญิงกลับมา แล้วก็กลับมาในสภาพที่ สยดสยองมากครับ เรียกว่า ผมไม่ spoil ตรงนี้ก็แล้วกันเอาว่าเจ้าหญิงเนี่ยเสียชีวิต กลับมาได้ไม่นานก็เสียชีวิต ส่วนมังกรในใน House of the Dragon เนี่ยเราจะเห็นว่า คนขี่จะมีอานแบบพิเศษ แล้วก็จะมีโซ่เนี่ยผูกติดอยู่กับอานผูกเอาไว้กับเข็มขัดนะครับ เพื่อให้นั่งได้สบายขึ้นแล้วก็ไม่ตก เพื่อความปลอดภัย แล้วโซ่เนี่ยก็อาจจะปล่อยห้อยเอาไว้ก็ได้นะครับ ถ้าคนขี่ต้องการทิ้งเอาไว้อย่างนั้น หรือจะขี่โดยที่ไม่มีอานก็ได้ ก็แค่ใช้ขาหนีบรอบคอมันหรือว่ารอบหลังมันเอาไว้เหมือนกับ ที่แม่มังกรเดเนริสใน Game of Thrones ทำนะครับ ซึ่งยุคนี้จะเป็นยุคที่เกิดขึ้นก่อนเหตุการณ์ใน Game of Thrones ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กว่าปี ส่วนนักขี่มังกรหรือว่า Dragon Rider เนี่ยก็จะพูดคำสั่งกับมันนะครับ แล้วก็อาจจะใช้แส้เพื่อควบคุมมันให้ไปไปตามทิศทางที่ตัวเองต้องการ อย่างการใช้แส้เนี่ยมันจะต่างตรงกันข้ามเลยนะครับกับที่เราเฆี่ยนวัวควายหรือม้า คือถ้าเกิดมังกรเนี่ยถูกเฆี่ยนไปทางขวา มันก็จะเหลียวไปทางขวาครับ เพราะว่าสัญชาตญาณของมันเนี่ยก็คือการโจมตี ถ้ามันถูกทำให้เจ็บเนี่ยมันจะมองหาศัตรูก่อน ไม่เหมือนกับสัตว์ชนิดอื่นๆของที่เรารู้กันนะครับ มันก็จะหลบเลี่ยงหลบหนีไปอีกทางหนึ่ง แล้วคนคนหนึ่งเนี่ยที่จะ ขี่มังกรได้นะครับ ไม่ไม่ได้จำกัดนะครับว่าอายุเท่าไหร่เพียงแต่ว่า ก็โตพอที่จะ เรียนรู้อะไรได้บ้างแล้วนะฮะ อย่างที่บอกไปว่า เรนอร์เนี่ยสามารถขี่ซีสโมกได้ตั้งแต่อายุเจ็ดขวบ แต่ว่าบางคนเนี่ยก็ต้องเป็นวัยรุ่น บางคนก็เป็นผู้ใหญ่เลย ถึงจะขี่มันได้นะครับ แล้วการที่มังกรกับคนขี่เนี่ยเข้าพวกกันเนี่ย คล้ายๆเหมือนลักษณะควานช้างกับช้างนะครับ คือเขาก็จะผูกพันกันไปตลอดชีวิตเลย เพราะว่าเมื่อมังกรและคนขี่ผูกมัดกันแล้วเนี่ยมันก็จะไม่ยอมให้คนอื่นมาขี่มันอีก จนกว่าใครคนใดคนหนึ่งจะตายนะครับ คนคนอีกคนหนึ่งจะขึ้นมาขี่มันได้ก็ต่อเมื่อคนขี่มันคนแรกเนี่ยอนุญาตเหมือนกับซ้อนไปด้วย เหมือนกับเรื่องราวที่ราชินีวิสเนียเนี่ยเคยให้เจ้าชายในตระกูลแอรินนะครับคนหนึ่งขี่หลังมังกรเวก้าของเธอตอนที่ เอ่อเธอบุกไปพิชิต แล้วจากที่ผมหาแหล่งอ้างอิงมานะครับก็ไม่ปรากฏตรงไหนเลยนะครับที่บอกว่าตระกูล Targaryen เท่านั้นที่จะสามารถขี่มังกรได้ แต่มีคำยืนยันครับว่าชาววาเลเรียเท่านั้นที่สามารถขี่มังกรได้ แล้วทำไมจึงพูดกันว่าเฉพาะคนที่เป็น Dragon Lord เท่านั้นถึงจะขี่มันได้ ดังนั้นเนี่ยเราต้องย้อนกลับไปดูประวัติของชาววาเลเรียกับมังกรของพวกเขาก่อนนะครับ คือผมขออธิบายอย่างนี้นะครับว่าคำว่าลอร์ดเนี่ย เป็นคำที่ใช้เรียกผู้ที่มียศศักดิ์มีฐานะ เรียกว่าเป็นชนชั้นสูงในสังคมหรือว่าคนรวยนั่นเอง และมังกรเนี่ยก็เปรียบเสมือนกับม้างามตัวหนึ่ง หรือถ้าในยุคปัจจุบันก็อาจจะเหมือนแบบรถ ลัมโบกินีหรือเบนท์เล่อะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่าชาววาเลเรียส่วนใหญ่เนี่ยทั่วๆไปเนี่ย ไม่มีโอกาสที่จะได้ครอบครองมัน ไม่มีโอกาสที่จะได้ขี่ด้วย เพราะว่าไม่ได้ครอบครองก็อาจจะไม่ได้ขี่ ดังนั้นเนี่ยจึงมีเฉพาะพวกหลอดชนชั้นสูงในวาเลเรียเท่านั้นที่จะได้ครอบครองมังกร ขอย้ำนะครับว่าการที่ได้ขี่กับการที่ได้ครอบครองเนี่ยมันคนละเรื่องกัน ที่ว่ามีเฉพาะกลุ่ม Dragon Lord ได้ครอบครองและก็ได้ขี่มันเท่านั้นเนี่ย ก็เป็นความจริงส่วนหนึ่งแต่ว่าไม่ทั้งหมด ผมขออ้างอิงจากหนังสือเอ่อโลก แห่งมหาศึกชิงบัลลังก์แล้วก็จากเว็บไซต์ Wiki Ice and Fire นะครับ จะเห็นว่ามีประโยคเขียนว่า ใครก็ตามที่ถูกฝึก จะสามารถขี่มังกรได้ และมังกรถือกำเนิดมาในโลกนี้ในดินแดนวาเรียโบราณ จากบันทึกของนักบวชบาสนะครับ เขาเขียนเอาไว้ว่า ดูเหมือนว่า ถ้าพิจารณาจากหลายตำนานแล้ว เพื่อตรวจสอบว่ามังกรมีที่มาจากที่ใด และทำไมจึงถูกชาววาเรียควบคุมได้ ชาววาเรียเองนั้น อ้างว่ามังกรโผล่มาในฐานะบุตรของ สิบสี่ เปลวเพลิง ส่วนเรื่องเล่าในการ์ดก็บอกว่า ครั้งหนึ่งมีดวงจันทร์ดวงที่สองบนท้องฟ้า วันหนึ่งดวงจันทร์ดวงนี้ถูกดวงอาทิตย์แผดเผา และแตกร้าวเหมือนไข่ และมังกรนับล้านตัวก็หลั่งไหลออกมา เรื่องเล่าในอัสชายมีอยู่มากมายและสับสน แต่บางข้อเขียนซึ่งล้วนโบราณเก่าแก่อย่างน่าใจหาย อ้างว่า มังกรโผล่มาจากเงาทมิฬ สถานที่ซึ่งความรู้ทั้งหมดไม่อาจช่วยอะไรเราได้ ประวัติศาสตร์ของอัสชายบอกว่า ชนกลุ่มหนึ่งซึ่งเก่าแก่โบราณเสียจนไร้ชื่อ สามารถกำราบมังกรให้เชื่องขึ้นได้เป็นครั้งแรกในเงาทมิฬ แล้วนำพวกมันมายังวาเรเรีย และสอนศาสตร์การควบคุมมังกรให้แก่ชาววาเรเรีย ก่อนที่พวกเขาจะหายไปจากบันทึกประวัติศาสตร์และจดหมายเหตุ แต่กระนั้น หากคนในเงาทมิฬเป็นคนกลุ่มแรกที่ควบคุมมังกรได้แล้ว เหตุใดพวกเขาจึงไม่พิชิตดินแดนเสียเอง อย่างที่ชาววาเรเรียทำ ดูเป็นไปได้มากว่าเรื่องเล่าของวาเรเรียนั้นเที่ยงตรงที่สุด แต่ครั้งหนึ่งในเวสเทอรอสมีมังกรเนิ่นนานมาก่อนที่พวก Targaryen จะโผล่มา ดังที่ตำนานและบันทึกประวัติศาสตร์ของเราบอกไว้ ถ้ามังกรโผล่มาจาก สิบสี่ เปลวเพลิงจริง พวกมันก็จะต้องกระจัดกระจายไปทั่วโลก ซึ่งเป็นที่รู้จักก่อนที่จะถูกทำให้เชื่อง ที่จริงแล้วมีหลักฐานของเรื่องนี้อยู่ เพราะกระดูกของมังกร ถูกพบทางเหนือไกลออกไปถึงอิฟ และแม้แต่ในป่าของซอสยอต แต่ชาววาเรเรียใส่บังเหียนและปราบพวกมันอย่างที่ไม่เคยมีใครทำได้มาก่อน ดังนั้นนะครับ คุณไม่จำเป็นต้องเป็น Targaryen เพื่อที่จะเป็นไรเดอร์หรือว่าผู้ขี่มังกร แต่ว่าถ้าคุณมีเลือดของวาเรเรียโบราณที่เป็น Dragon Lord ในสายเลือดของคุณ คุณก็จะขี่มันได้ เพราะว่ามังกรเนี่ยจะมี bond หรือว่าสายสัมพันธ์กับลูกหลานของพวก Dragon Lord มาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษ ซึ่ง Targaryen เป็นหนึ่งใน Dragon Lord ตระกูลเดียวที่รอดชีวิตมาจากการล่มสลายของวาเลเรีย แต่นะครับถ้ามันเป็นมังกรป่าล่ะจะทำยังไงครับ เพราะว่ามังกรป่าเนี่ยไม่เคยมีใครขี่มันมาก่อน และบรรพบุรุษของมังกรป่าก็ไม่เคยถูกขี่ด้วย ดังนั้นเนี่ยมันก็จะไม่มีสายสัมพันธ์ใดๆกับบรรพบุรุษของชาววาเลเรีย หรือชาวโลกส่วนอื่นๆด้วยเช่นกัน ผมเลยสรุปเอาความเห็นส่วนตัวนะครับว่าถ้าคุณอยากจะเป็นผู้ขี่มังกร คุณจะต้องมีคุณสมบัติข้อใดข้อหนึ่งในสองข้อนี้คือ หนึ่ง มีเชื้อสาย Dragon Lord สอง รู้วิธีควบคุมมันด้วยเวทมนต์คาถาโบราณของกลุ่มนักบวชและแม่มดปริศนาที่หายสาบสูญไป ซึ่งคนกลุ่มนี้แหละเป็นคนกลุ่มแรกที่สอนวิธีควบคุมมังกรให้กับชาววาเรียโบราณ และชาววาเรียโบราณที่มีฐานะอันจะกินที่เป็นลอร์ดก็สามารถครอบครองมังกรได้ แล้วก็มีสายเลือดผูกพันกันมายาวนานอย่างที่กล่าวไว้ขั้นต้นนะครับ ทีนี้กลับมาที่เรนอลเวลเรียน ที่ขี่มังกรที่ผมพูดออกไปในคลิปที่แล้วนะครับ คือแน่นอนที่สุดว่า เรนอลเนี่ยขี่ได้เพราะว่าเป็นลูกของเอ่อเจ้าหญิงเรนิสทาแกเรียน ก็เลยได้มีสายสัมพันธ์มีสายเลือด มากับมังกรด้วย เพราะมังกรของตระกูล Targaryen ก็เป็นมังกรสายตระกูลเดียวกับที่อพยพมาตั้งถิ่นฐานอยู่ที่เวสเทอรอสตั้งแต่ดั้งเดิม ดังนั้นเมื่อมีสืบสายเลือดกันมาเนี่ยมังกรมันก็สืบสายเลือดมาเช่นกัน มันก็เลยเป็นบอลหรืออย่างที่ผมบอกว่าสายสัมพันธ์กันเช่นกัน แต่ว่าตระกูลเวลเรียนของคอริสเนี่ย ไม่ใช่ตระกูล Dragon Lord ก็เลยไม่มีความผูกพันโดยสายเลือดทางธรรมชาตินะครับ ตัวของคอริสเองก็ยังพูดว่าตระกูลเขาเนี่ยไม่ได้ร่ำรวยมาแต่ก่อน ก็เลยอพยพมาอยู่ที่ดริฟมาร์กนานแล้ว นานกว่าตระกูล Targaryen ที่อพยพเข้ามาซะอีก ก็เลยอยู่ที่นี่มาเก่าแก่กว่าอย่างที่ว่าตระกูลเวเรียนเนี่ยถือว่าครองทะเลมานานละ แต่ก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมาอยู่เนี่ยไม่ได้ไม่ใช่ตระกูลร่ำรวย ก็เหมือนกับคนธรรมดาพื้นๆ ก็เลยไม่ได้ครอบครองมังกรดังกล่าว แต่ผมเองนะครับก็ยังมีข้อสงสัย แล้วก็มีประเด็นหลายๆประเด็นให้ถกกันอีกในเรื่องของสายเลือดมังกร เพราะว่า หากใน episode ต่อๆไปหรือในซีซั่นถัดไปเนี่ยถ้า เอช บี โอ จะสร้างตามแบบหนังสือ อ่า Fire and Blood เนี่ย ก็อาจจะต้องมีการตีความเรื่องผู้ขี่มังกรไปอีกทางหนึ่ง หรือยังไงก็สุดที่จะคาดเดานะครับ เพราะว่า ซึ่งในตอนหลังเนี่ยก็จะปรากฏว่ามี Dragon Rider ออกมาอีกหลายคนเลย แล้วบางคนนะครับไม่ใช่สายเลือด Targaryen ด้วย Dragon Rider ที่ที่จะปรากฏขึ้นมาในภายหลังเนี่ยก็คือกลุ่มลูกนอกสมรสนั่นเองครับ จริงๆแล้วผมไม่อยากจะ spoil เนื้อหามากนะครับว่า คนพวกนี้เป็นใครแล้วก็เป็นลูกเต้าเหล่าใครบ้างแต่ก็ต้องย้อนกลับไปที่จุดเริ่มต้นอีกครั้งหนึ่ง ว่าลุงแกเนี่ยเขียนนวนิยายมาแบบไม่ฟันธงทำให้เราต้องมานั่งวิเคราะห์ มานั่งตีความกันว่าอันไหนมันสมเหตุสมผลอันไหนมันน่าจะใช่อะไรแบบนี้นะครับซึ่งจะว่าไปแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นนิยายหรือว่าประวัติศาสตร์ที่มีผู้บันทึกเอาไว้แล้วก็อ้างว่าเนี่ยเป็นเรื่องจริงแต่ต่อมาเนี่ยภายหลังมีคนเห็นต่างแล้วก็ เรื่องราวบางอย่างมันก็อาจจะกลับตาลปัตรแบบหน้ามือเป็นหลังมือไปเลยก็มีถ้าเกิดว่า เราสามารถเจอหลักฐานใหม่ๆมา support แล้วก็ logic ตอนหลังมันอาจจะน่าเชื่อถือกว่า จุดนี้เองนะครับที่ผมเชื่อว่าลุงจอแกแต่งนิยายให้มีลักษณะนี้ออกมา ซึ่งพอแกขายลิขสิทธิ์ให้ทางผู้สร้างไปแล้วไปทำซีรีส์หรือว่า จะไปทำหนังก็ตามทีนะครับจึงมีทางเลือกนะครับเป็นเหมือนเป็น option ให้ตีความไปได้หลายแบบว่า เบอร์มันควรจะไปทางไหน ส่วนเราผู้ชมนะครับก็ ขอให้ใส่จินตนาการของลุงแกไปอย่างมีความสุขก็แล้วกัน ผมรับฟังแล้วก็อ่านทุกคอมเมนต์นะครับ แค่ท่านกดเข้ามาดูก็แสดงว่าเราสนใจเรื่องเดียวกันแล้ว คนที่ชอบอะไรเหมือนๆกันเนี่ยเป็นเพื่อนกันได้ไม่ยากจริงไหมครับ สวัสดีครับ